สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแอน เฟมิลี่นะคะ รถยกมาแล้วค่ะ รถยกบ้านนะคะรถยกบ้าน
ตอนเช้านั่นเลยครับ
รถยกมาแล้วนะคะตอนนี้
ก็ บอก สวัสดีครับ บอกรถเมื่อกี้ว่าเดี๋ยวให้เพื่อนรอก่อนนะ
บายก่อน
กันบาย ก็รถยกมาแล้วนะ FC
ยกมาแล้วนะครับ เชื่อว่าไม่เกิน2 ชั่วโมงฮะน่าจะได้เคลื่อนย้ายแน่นอน
คันนี้นะครับ ก็ เขาบอกว่าให้รอก่อนนะเพราะว่า เดี๋ยว
ความสุขทำสิ่งใดขอให้สำเร็จ
ครับผม
ดูแลน้องตองดีๆนะ
ครับผม
ฝากดูแลน้องตองด้วยเดี๋ยวถ้ามีโอกาสก็
ครับ
จะไปมาหาสู่กัน
ครับขอบคุณทุกคนครับ
ก็เราก็ยูทูบด้วยกันเนาะ โอเค
ครับสวัสดีครับวันนี้ก็ผมก็ได้มาย้ายบ้านนะครับ ก็ต้องขอบคุณ ลุงพลป้าแตนนะครับเป็น คนแรกนะครับ ก็ลุงมาก็จะ ไปอยู่บ้านแล้วนะครับ
อืม
ก็ คนที่อยู่ที่นี่ก็ขอให้มีความสุขมีความเจริญกันทุกคนนะครับ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ก็ จะไปอยู่บ้านนะ <laughs> ครับก็คิดถึงทุกคนครับ
<laughs>
อืม
เพราะว่าลุงหว่างก็มีแม่ที่ต้องคอยดูอะเนาะ
ครับ
อย่างน้อยยากองก็อายุมากแล้ว
ครับ
ก็ ร่างกายก็ต้องใช้ไม้เท้าเดินใช่ไหม
ครับ
อืม
นั่นแหละความสุขในบ้านเกิด
ครับ
ค่ะ
ยาก
ก็ในฐานะเราเป็นบ้านเดียวกัน
อืม
ก็ขอให้ลุงหว่างกลับไปก็ขอให้ทำ มีความสุขดูแลแม่ดูแลน้องตอง
ครับ ครับ
ค่ะก็ฝากขอบคุณแหละลุงป้าที่ให้เรามาอยู่ตรงนี้คนบ้านเดียวกันเนาะ
ครับ
โอเคขอบคุณครับ
โอเคนะคะ
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแอน เฟมิลี่นะคะ รถยกมาแล้วค่ะ รถยกบ้านนะคะรถยกบ้าน
เฮ้ยจอด โอ้ ตอนทางก็เนี่ยนั่นเลยครับ
รถยกมาแล้วนะคะตอนนี้
ก็ บอก สวัสดีครับ บอกรถเมื่อกี้ว่าเดี๋ยวให้เพื่อนรอก่อนนะ
standby ก่อน
standby ก็รถยกมาแล้วนะ FC
ยกมาแล้วนะครับ เชื่อว่าไม่เกิน2 ชั่วโมงฮะน่าจะได้เคลื่อนย้ายแน่นอน
คันนี้นะครับ ก็ เอาบอกว่าให้รอก่อนนะเพราะว่า เดี๋ยวต้องเคลียร์
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแอน เฟมิลี่นะคะ เรามาส่องแตงโมค่ะทุกคน ว้าดพี่น้อง กินได้หรือยังเนาะนี่นะ อันนี้เรากินได้ทั้งโคกหนองนาเลยนะคะ ลูกหนึ่ง นะคะ อันนี้ก็ FC ลองเดาสิคะ ว่ามันอยู่ที่2กิโลถึงไหม นะคะแตงโมลูกเนี้ยมันอยู่ถึง2กิโลไหมมันได้ถึง2กิโลไหมคะเนี่ยกินได้ทั้งโคกหนองนาเลยนะกินคนละชิ้น2ชิ้นก็กินได้นะคะ เพราะเรามี2ลูกกินได้ทั้งโคกหนองนาอันนี้เขาเรียกว่า ไม่รู้ใครกินแตงโมแล้วก็เขาเรียกว่าโยนเม็ดมาอยู่แถวๆนี้นะคะมันก็เลยขึ้นนะคะมันก็เลยขึ้นตามธรรมชาติ นะคะเอเดนปลูกหลังบ้านเนี่ยไม่รอดเลยนะคะ อันนี้ก็เกิดขึ้นตามธรรมชาติดูซิได้กินนะเห็นไหมวังปู่แล้วก็มีแตงโมกินนะ ทั้งที่เราก็ไม่ได้ปลูกเนาะ นะคะอ่ะเดี๋ยวเราไปดูอีกลูกหนึ่งนะคะไปลูกหนึ่งนะคะที่แบบว่ารองจากลูกเมื่อกี้นะคะ อันนี้ก็น่าจะประมาณ1กิโลกว่าเนาะอันนั้นน่าจะ2กิโลแล้วเพราะว่ามันลูกใหญ่กว่านะคะ ป๊าดนะคะเดี๋ยวเรารอลุ้นนะคะว่ามันจะเป็นสีอะไรเนาะนะคะสีแดงหรือว่าสีเหลืองนะคะแต่ว่าเอเดนก็คิดว่าน่าจะเป็น สีแดงนะคะอันนี้เดานะเดานะเพราะว่าเรามองไม่ได้นะเรามองไม่เห็นนะคะเพราะว่าเราไม่ได้เจาะ เราไม่ได้เจาะดูถ้าเจาะดูก็จะเสียเลยนะจ๊ะอ้าวนะคะมีต้นทับทิมด้วยนะคะนี่ ป๊าดทับทิมนะคะ อยู่เกิดขึ้นตรงจุดตรงนี้ด้วยนะคะนี่ค่ะ เนี่ย ป๊าดนะคะ เดี๋ยวพวกเราก็จะรอความหวังนะคะ รอกินแตงโมกัน นะ ทุกคนก็จะได้กินแตงโมนะคะ เก็บเงินเก็บทองแถวๆนี้นะคะ โอ้ อากาศครึ้มแล้วนะคะ เมื่อเช้านี้แดดออก แต่ว่าครึ้มไปแล้วเนาะ อ่ะ เดี๋ยวเราไปเก็บเงินเก็บทองนะคะทุกคน นี่นะคะ มินน้อย ตื่นแล้ว ตื่นแล้วกินนม เออ